สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับเกมถังซานนะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปทีมกิจถังเย่หัวนะครับ ที่เขาตีกันได้ 49 วิ 50 วิ แล้วก็ 57 นะครับ ตามลำดับวันนี้มีทั้งหมด 3 ทีม ให้ทุกคนลองไปทำดูนะครับ ว่าเราเนี่ยสามารถปั้นตัวละครได้ประมาณไหน แล้วมาดูกันครับว่าเราต้องมีอะไรบ้าง ขออนุญาตสักแป๊บเดียวนะครับผมสำหรับร้านเติมเกม Stella Gold Plus นะครับใครต้องการแพ็คราคาถูกและเติมไวปลอดภัยแน่นอนนะครับ 100% ก็มาเติมร้านเราได้นะครับร้าน Stella Gold Plus ราคาถูกมากมาย แล้วก็ฝากบอกด้วยนะครับมาจาก JAMESMER Studio จากขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ มาดูที่ทีมของพี่คิมก่อนแล้วกันนะครับพี่คิมเนี่ยมีตัวละครค่อนข้างสูง แต่ผมจะบอกหลักการคนที่ทำทีมนี้ไหวนะครับผมอย่างแรกสิ่งที่คุณต้องมีนะก็คือสันสินก็คือ 5 แดงไปเลย ถ้า 5 แดงเนี่ยก็จะตีได้ 49 ถ้าใคร 2 แดงก็มีโอกาสตีได้ 49 เช่นกันนะอยู่ที่ของนะครับผมตอนนี้สันสินของเขาเนี่ยใส่เป็น 2121 นะแหวน แบบนี้นะครับหิมะกับน้ำแข็งไป แล้วก็แหวน 7 เป็น 208,000 อันนี้ก็ใส่กระดูกตามที่มีก็คือผสมกันแล้วหลักคือระเบิดครับรองก็เป็นลิงสวรรค์หลังจากนั้นครับป๋อใส่เป็น 1221 วาจากับคลื่นโลกันครับส่วนกระดูกเนี่ยก็ให้มันสาดตายก็พอแล้วนะครับใส่อะไรก็ได้นะสาดให้ด่านที่ 16 แตกต่อมาถังรับนะครับใส่เป็นคำสอนและเสียงตีธรรมดากับนกยูงนกยูงจะเป็นสีเหลืองก็ได้นะครับแล้วก็สีแดงก็ดีเพราะว่าเป็นการเก็บ stack ให้อาวุธนั้นยิงแรงขึ้น แล้วก็ปลายปิดชีพเนี่ยสีแดงขึ้นไป ต่อมาก็จะมีส่วนของกระดูกนะครับ เพราะว่าเขาเชื่อมกันอยู่ใช่ไหมโหมด 8 ทีมเนี่ยมันใช้ตัวเชื่อมได้หมดเลยนะครับ อันนี้เขาก็เชื่อมไว้ถังค้อนเชื่อมกับสนซินไปด้วย ก็ได้กระดูก ที่เป็นอันเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็เสี่ยวไป ใส่เป็น 1112 วงที่2นะครับ เทคนิคคือเขาจะใส่ไม่เกิน 50,000นะครับแล้วก็ห้ามต่ำกว่า 25,000 เพราะว่าจะทำให้50,000เนี่ยลงมืออีกครั้งมันทำให้แบบว่าเสียเวลานะครับเพื่อนเราอ่ะมันออกตัวไป ต่อมาเสี่ยวไปครับก็ใส่เป็นแบบนี้ใส่แบบไหนก็ได้ครับให้ยืนไหวก็พอ แต่ว่าอันนี้ทีมนี้มาใส่อาอินนะครับไม่มีปัญหาแน่นอน แล้วก็ใส่วงที่แรกครับใส่เป็น 2 วงที่ 2 ใส่เป็น 1 วงล่างนี่ไม่ต้องใส่ก็ได้ นะไม่ต้องใส่ก็ได้ปล่อยไว้เลยก็ได้นะครับปักเป้าจะใส่ 1 หมดเลยครับคุณจะไม่ต้องใส่วงที่ 3 ก็ได้นะแต่ขอให้ใส่วงที่4 passive ไม่ต้องใส่ก็ได้แต่ใส่ได้ damage วงที่ 4 5 ไม่ต้องใส่ก็ได้ ที่เหลือนะครับจะเป็นเรื่องของ speed แล้ว 3 ตัวหน้านะครับ ถ้าทำทีมนี้ได้ต้องมีเสียไปถังลับ แล้วก็เจ้าปักเป้านะครับ 3 ตัวหน้าที่ยืน เดี๋ยว ดูที่เขาตีนะครับ นี่เห็นไหมครับเขาจะยืน 3 ตัวนี้ถึงจะทำ49 วิได้ เพราะว่าเวลาป๋อออกตีธรรมดาด่านที่ 15 ครับมันจะติดลูกไฟ ตอนนั้นป๋อมันออกช้ามาก ผมเห็นแล้วว่าป๋อมันจะแบบปั๊บอะไรก่อนแล้วค่อยตี มันเลยหนืดนะครับเขาก็เลยเอาปักเป้ามายืนที่ 3 มันเลยทำได้ 49 วินะครับ ส่วนที่การตีมาดูกันว่าตีกันยังไงนะครับ อาอินคือ มากันแค่ด่านของวนไฟกระโดด เขาเริ่มมาเขาก็เอา เจ้าเสี่ยวไปนะครับ skill ออกไปอ่ะเดี๋ยวเริ่มใหม่ก่อนเสี่ยวไปเขา auto skill ที่ 1 ไว้นะ ให้เบิ้ลไปเลยให้เสินซินมีเกตนะปึ๊บเห็นไหมครับมีเกตเลยทุกตัว ใช้แค่ครั้งเดียวนะครับ ที่เหลือตีธรรมดา นี่ แล้วปักเป้าก็ buff เสินซินครับเพื่อการปีตรงด่านที่ 20ครับ20อาอิน buff skill ที่ 1 สายที่ 2 ให้กับเสินซินนะครับ ก็จะตีแรงขึ้น ปักเป้าก็ buff เกจให้ตลอดเลยเห็นไหมครับ เขา buff เกจให้กับ เซินซินตลอดเลย ปอครับตีธรรมดา ปอตีธรรมดาเพื่อที่จะทำให้พรเทพครบทุกตัวนะครับ นี่ แล้วตัวที่ยิงจบก็คืออาอินอันนี้ทีมเขา speed เยอะมากนะครับ speed คุณต้องห้ามต่ำกว่า190 180นะครับ ถ้าต่ำกว่า180คุณก็จะไม่ทันมอน ตอนนี้เขาเอาปักเป้านะครับทำการ buff skill ที่1สาย1ให้กับเซินซินตลอดเพื่อที่จะเพิ่มเกจให้ตีแรงในรอบหลังๆนะครับเห็นไหมครับเขาเพิ่มทุกรอบเลย นี่ตอนนี้ไป5เกจละ ด่านอ้วนไฟ เนี่ยอาอินมันกันได้นะครับ นี่ก็ยิงเคลียร์ลูกอ้วนไฟไป ตอนนี้ถังรับก็มีนกยูงนะครับมันก็ stack ขึ้นเรื่อยๆทำให้ทุกตัวเนี่ยยิงถังรับแรงขึ้น ทำให้เสี่ยวไปเนี่ย ยิงแรงนะครับ ด่านที่10ครับเราจะจิ้มหลงหลงเท่านั้นนะเพื่อให้กระบี่ออกไปด้วยที่เหลือก็เอาลูกปลายยิง นะครับเอาเสี่ยวไปยิงนะ ตอนนี้มา stack 12แล้วลูกปลายจะยิงแรงมาก13แล้วนะครับด่านที่3ก็ยิงอยู่ คือก่อนที่จะขึ้นด่านที่9เนี่ยเราต้องยิงลูกปลายไปทีหนึ่งให้ถังรับยิงนะ เพราะจะได้เติมลูกปลายแบบกระสุนเต็ม15ตีธรรมดาที่สีม่วงตัวไหนก็ได้นะครับ นี่ auto ได้เลยปึ๊บ แล้วก็เห็นไหมฮะปักเป้ามันจะยิงเลยทันทีถ้าเป็นป๋อเนี่ยมันจะหนืดแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็จะสาดตายทันทีนะครับ ป๋อสาด เมื่อศัตรูเร็วกว่า นี่เขาจะเอาลูกปลายมายิงต่อ จนด่านที่19ครับเขาจะเปลี่ยนตีธรรมดานะ เขาจะตีที่ถังซานย่านะครับ หรือจะจิ้มที่ไททันก็ได้ จิ้มตัวที่ถึกก่อนนะครับ นี่จิ้มกุยเหมย อันนี้ก็ยิงลูกปลายนะครับผม สุดท้ายครับเขาก็ใช้ skill เสี่ยวไปเลยอันนี้จะน่าจะแบบมองไม่เห็นนี่ แล้วส่วนซิงก็ตี2ทีนี่ครับ1 2มันมองไม่เห็นนะ ซึ่งของผมเนี่ย สามารถทำ42วิได้ไอ้49วิได้แต่ ทีมผมไม่สามารถจบใน2ทีได้ ส่วนซินผมต้องออก3ทีอ่ะตีธรรมดา3ทีทีนี้เราเข้าใจด่านตัวของ49เนาะทีมนี้ต้อง speed เยอะมากนะครับ speed เขาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่บ้างดูนะ อันนี้157 198ทางรับ201เสี่ยวไป308น้ำโลหิต199อาหยิน185เห็นไหมครับมันเกิน180หมดเลย ใครที่ทำไม่ถึงนะครับก็อย่าหาทำทีมนี้ส่วนใครที่ไม่ถึงมาดูผมกันครับว่าผมจะใช้ทีมไหนผมเอาทีมนี้มาคล้ายๆพี่แอมใหม่นะครับ คุณแอมไอน่าจะเล่นนะเขาใช้ทีมลงหลงมา buff นะครับลงหลงเนี่ยจะ buff ให้ ทั้งทีมเนี่ย หมดเลยนะครับได้ speed เมื่อ speed ไม่ถึงนะก็จะทำให้ถึงได้ มันจะ buff แบบถาวรเลยเมื่อลงหลงไม่ได้ออก turn นะครับแบบ turn แรกออกฟึบแล้วลงหลงนะไม่ได้ออกเลยมันจะ buff ตลอดกาลไม่มีปัญหา คล้ายๆ skill ที่4ลงหลงในครั้งก่อนที่เราใช้ครับ buff ให้เซียงเซียงและเซียงเซียงก็จะมีครอบตลอดกาลถ้าลงหลงไม่ออกก็จะไม่หายนะครับคล้ายๆกัน อ่ะมาดูกันว่าเป็นไงครับ ผมจะเล่นแบบสดๆเลยแล้วกันนะ ผมจะปิด auto ให้ดูก่อนว่าเริ่มในช่วง 10 ครั้งแรกเนี่ย10 turn แรกเนี่ยใช้อะไรบ้างนะครับ เริ่มมาผมจะไม่ใช้ skill ที่1นะครับผมจะตีธรรมดาก่อน ตีตัวไหนก็ได้ แล้วลงหลงก็ buff นะครับ อันนี้ต้อง speed อยู่ประมาณ 161 แล้วมี สัมพันธ์ของออสการ์ นะครับ มันเลยที่จะสามารถแซงบอลได้ไหมฮะ แต่ก็ห้ามเลยเสียวไปเด็ดขาดนะ เดี๋ยวมันเร็วเกิน ทีนี้เราก็ตีธรรมดานะครับ ทางรับก็ตีธรรมดาเหมือนกัน ที่เหลือก็ตอนนี้รอแค่อย่างเดียวคือเจ้าปอเซซีนะฮะตีธรรมดาให้ครบพรเทพทุกตัว ส่วนปักเป้านะครับ เริ่มมาก็ให้สนซินเลย เพราะเดี๋ยวหลังๆจากนี้เราให้ถังรับในการยิงแล้วนะสนซินตีธรรมดานะครับ ห้ามใช้ skill เด็ดขาด ไม่งั้น buff หาย เดี๋ยวปล่อย auto เลยแล้วกันนะครับ ผมจะยิงลูกปลาย ถังรับนะครับ ถังรับเวลายิงลูกปลายเนี่ยมันจะได้ stack เต็มนะครับ กระสุนเติมตลอดเวลา ถ้าทำตามพี่คิมผมทำไม่ไหวจริงๆ <laughs> เหมือนซิงเขาแรงจัด เดี๋ยวไปดูกันว่าของผมมีอะไรบ้างนะครับ damage เท่าไหร่ถึงจะทำแบบนี้ได้นะ ตอนนี้ก็ stack ขนนกไว้เยอะๆนะครับ จะได้ตีแรงๆ ถ้าผมไม่ใส่ขนนกเนี่ยผมลองแล้วนะ เอาลูกปลายเนี่ยยิงมอนไปเนี่ยสนซินต้องตามตลอดเลย นั่นคือปัญหาที่ว่า damage ไม่พอนะครับ ก็เลยต้องใส่นกยูง แต่บางทีเราใส่นกยูงไปเนี่ย มันเพิ่ม ATK เนี่ยจน สนซินเนี่ย6พรเทพแล้วนะมัน damage ต่ำกว่าครับ ATK น้อยกว่าเฉยเลย มันเลยทำให้ถังรับออกไปแทนนะครับ มันก็แย่ อันนี้ผมไปปั้นสนซินเพิ่มมานะครับ ก็เลยไม่มีปัญหา ด่านที่ 8 นะครับ ตีธรรมดาที่บอลก่อนแล้วก็ตีที่อ้วนนะครับ ตีอย่างนี้ก็ได้ ห้ามถึงลงได้ขาด พอถึงด่านนี้เอาลูกปลายิงเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวผมบอกด้วยว่าทำไงให้ ยืนอ้วนไฟได้นะครับทีมนี้ ตอนแรกผมก็ยืนไม่ไหวนะ ด่าน 10 นะครับ ตีธรรมดาครับ ใส่ลงหลง แล้วก็เปลี่ยนเป็นลูกปลายได้เลยครับ ทางลับก็เปลี่ยนเป็นตีธรรมดา เรียบร้อยนะครับ รอ auto ได้เลยนะครับ มันจะใช้ลูกปลายจบด่านที่ 14 พอดีนะครับ กระสุนหมดพอดีเป๊ะเลย กระสุนมันจะเติมพอดีเป๊ะ ยิงไปครับ นี่ 14 ยิงไปเลย ปั้ม 15 นะครับ ลูกปลายหมด เราก็จิ้มที่ ตัวพิษนะครับผม ข้างๆปุ่มพิษตัวม่วงๆ นี่ให้ออกไปตีด้วยกันนะครับ เห็นไหมปอบมันจะบัฟทีหนึ่งแล้วค่อยตี มันเป็นจังหวะหนืด แต่ผมทำไม่ได้นะครับ ถังรับมันช้ามาก แต่นี้ปีตรงไอ้ปอศาสตร์นะ
此方乐土，由我手。
ทีเนี้ยลูกปลายมันจะเต็มพอดี เพราะว่าเราไป ตีธรรมดาด่านเมื่อกี้มา 15 มาเนาะ แล้วก็ยิงลูกปลายไปครับ แล้วจนด่านที่ 19 จะไม่ยิงลูกปลายแล้วนะ นี่18ก็ยิงเหมือนเดิมครับ แม้ยิงตายแบบสนซินไม่ออกเลย ปกติผมมาสนซินออกตามไปด้วยนะอันนี้ตีธรรมดาที่ไททันก็ได้นะครับ อันนี้ตีธรรมดาให้กุยเหมยนะครับด่านที่20เดี๋ยวมันจะย้อนเวลา ถ้าใครย้อนแสดงว่า damage ไม่พอนะครับ <laughs> ต้องไปปั้นเพิ่มหน่อย อันนี้ยิงลูกปลายได้นะแต่อันนี้ตายไปแล้วไม่เป็นไรตีธรรมดาได้ครับปึ๊บ พอถึงด่านสุดท้ายครับให้เปลี่ยน skill ที่1ของเสี่ยวไปเลยนะครับเบิ่มไปให้สนซินออก ปุ้งถ้าใคร2ทีแตกก็มีโอกาสที่จะประมาณ49วิได้ผม3ทีอะเห็นไหมเลือดมันเหลือมิลหลอดอะจบที่1นาที47วิครับหรือ46เนี่ยจะได้ประมาณ51เรียบร้อยครับก็อันนี้คือทีมผมเอง ตอนแรกนะครับปัญหาผมเกิดก็คือผมไม่ค่อยได้ปั้นค้อนมา ผมปั้นไว้แค่600,000ไอ้6ล้านตอนแรก ที่เพิ่มมาอีก 2-3 ล้านเนี่ยทำยังไงรู้ไหมมีพี่ผมเติมให้คืออันนี้เพิ่มเยอะมากนะก็คือวงแหวนที่7เติมตรงกลางมาให้ นะครับก็อัพเพิ่มไปจนมันได้ 250,000 พอดี มันทำให้เสินซินแรงขึ้นเยอะเลยครับเป็นเท่าตัวอันนี้จุดแรกนะถ้าใครไม่ถึงเนี่ยแบบเหมือนใกล้ถึงแล้วล่ะแล้วยังไม่ทำอ่ะก็ทำดูนะ 250,000 ก็จะแรงขึ้นหลายเท่าแล้วก็ damage ได้เยอะขึ้นเลยนะครับเยอะขึ้นมาก อย่างที่2ผมใส่ ATK หมดเลยนะครับผมเปลี่ยน ATK แบบเอาสูงมาแทนอ่ะต้องยอมครับตอนแรกเป็น crit dam หมด ก็เลยเปลี่ยนเป็น ATK เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเป็น crit dam กลับมาทีหลังผมมี crit dam แค่วงเดียวที่เหลือเป็น ATK หมด ทำให้เสินซินมี ค่า ATK สูง ทำให้ไม่ถังรับเรียกแย่งไปนะครับตอนแรกมันเท่าๆกันไง ถังรับมัน stack จนแรงกว่าเสินซินมันก็เลยเสียวไปมันถังรับออกเนี่ยมันปัญหาเกิดเลยต่อมากระดูก อันนี้ผมใส่แบบนี้นะครับ ที่ผมใส่แบบนี้ถังรับยืนไม่ไหวครับตายเมื่อกี้ยังตายเลยนะครับระเบิดแตกตายแต่ไม่มีปัญหาให้มันตายได้นะครับด่านสุดท้ายแต่ว่าห้ามให้อ้วนไฟกระโดดตายเด็ดขาด ผมมีปัญหาตรงนี้ ผมก็เลยใส่ลิงอารวาสสวรรค์มาแทนนะครับเมื่อเลือดต่ำกว่า50จะได้โล่แทน ผมก็เลยไม่ตายนะครับก็เลยใส่มา1ชิ้น แล้วก็ใส่ขามาด้วยครับขาขวา ได้รับ damage ลดลง 8% นะ 8.50 เลยที่เหลือใส่ระเบิดนะครับ ถ้าใครไม่มีเนี่ยก็ลองดูก่อนว่าได้ไหมลองใส่ลิงทั้งหมดก็ลองได้นะครับอันนี้อัพ speed หมด speed ผมอยู่ที่166จริงๆ145ก็ได้ทำไม speed ผมนำได้เพราะว่าลง buff ที่บอกไปเมื่อครู่เนาะผมใส่แค่เนี้ยวงที่1กับวงที่2อันนี้ buff เพิ่ม damage ไปด้วยให้เสินซินนะครับไม่มีอะไรที่เหลือข้างล่างไม่ได้ใส่นะครับกระดูกก็ใส่แบบเต็มค่าไปเลยนะครับแบบใส่ถึกๆที่ผมยืนได้เพราะว่าผมใส่นี้จักรพรรดิย่างเงินคาม มันเลยสามารถยืนอ้วนไฟได้ เสียวไปตอนแรกผมแตกเลยนะทีเดียวหายเลย หรือว่าครึ่งหลอดแล้วก็ไปตายดานที่ติดพิษปูพิษอะตายเลยนะครับหรือว่าระเบิดของปีตง มันเลยไม่สามารถถึงด่าน22ได้นะครับเสียวไปหาย แล้วผมก็อัพเลือดมาด้วยผมใส่ speed หมดเลยนะแหวนอะ แล้วก็ speed ถ้ามันประมาณ230อะ เนี่ย ผมก็ไปอัพเลือดเลย เอาง่ายให้มันยืนไหวก็พอนะครับใครของไม่ถึงเนี่ยไม่ไหวจริงๆก็ ลองเปลี่ยนเป็นฟื้นฟูมากมายกับสรพิษใส่2อันไปนะครับยืนได้แน่นอน ถ้ายังยืนไม่ได้อีกนี่ก็ไปทีมที่3เดี๋ยวสอนอีกทีหนึ่งนะครับทีมหมาลมง่ายสุดละแล้วก็ป๋อเนี่ยพลังผมอยู่ประมาณ7ล้านนะครับ ATK อยู่ประมาณ2ล้าน ประมาณสักล้าน7ล้านล้านล้าน5ขึ้นไปอ่ะอาจจะตีตายบ้างไม่ตายบ้างสำหรับด่านที่16นะครับศาสตร์ไอ้มังกรอาจำได้ไหมเราไม่สามารถเร็วกว่ามังกรอาได้ นะครับป๋อต้องศาสตร์ ซึ่งต้องศาสตร์ให้ตายในทีเดียวด้วยถึงจะทำได้51วินะครับถ้าใครทำไม่ถึงจะได้ประมาณ53แบบว่าตี2ทีอย่างเงี้ย แบบป๋อศาสตร์ไม่ตายแล้วก็ต้องตีซ้ำทีหนึ่งมันจะได้ประมาณ52วิ53วิปักเป้าสามารถตายได้ก็แค่มาบัฟท่า4ตายได้เลยนะครับใส่อะไรก็ได้ตอนแรกว่ายืนไม่ได้นะตอนนี้ยืนได้สบายแล้วเพราะว่าใส่ของมาเพิ่มด้วย นะครับใส่ประมาณนี้มา ก็คือประมาณว่าผมเชื่อมเอาปักเป้าเนี่ยเชื่อมลงหลงหมดเลยลงหลงก็เชื่อมเสี่ยวไปเสี่ยวไปก็เชื่อมลงหลงเนี่ยแล้วก็ใส่ให้ลงหลงตัวเดียวมันก็เลยได้กระดูกมาด้วยนะครับเห็นไหม3ตัวนี้ได้กระดูกอันเดียวกันหมด เพราะหมดนี้คุณสามารถใส่ตัวที่เชื่อมได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะทับอะไรกันได้หมดใช่ไหมฮะกระดูกก็จะเป็นอันไม้อันเดียวกันทีมนี้ต้องก๊อปคนที่เขาใช้นะต้องขออนุญาตด้วยเจ้าหมูน้อยกระบี่ราชันเซิร์ฟนี้อ่ะอสูรพันมือขอโทษนะครับกิวกระบี่ราชันขออนุญาตก๊อปหน่อยเพราะว่าผมไม่เคยเล่นทีมนี้แต่พอจะเข้าใจอยู่ว่าใช้ประมาณไหนอ่ะดูของตามได้เลย speed อยู่ที่124สามารถล้างท้ายสุดนะครับ ใส่เป็น1221อ่ะอันนี้กายแท้นะครับ3ดาว ใส่เป็น2211นะครับกระดูกก็เป็นเผาระเบิดหมดเลยก็ใส่เป็นอันนี้นะครับปอก็น้อยกว่าผมอีกนะครับน้อยมากเห็นไหมของเป็นทีมที่ของคนไม่ค่อยมีอ่ะใส่เป็น1222นะ สวรรค์กับวาจาแล้วก็ตัวนี้มากลางปีตรงกลางถึกพอก็พอนะครับอันนี้เขามากลางเฉยๆใส่เป็น22ใส่แค่2แหวนวาจากับโลกัน speed ที่154 speed ลงหลง196ครับใส่เป็น1212กวางกระเสงแก้วเห็นไหมลงหลงต้องใช้ตลอดนะครับใครไม่มีลงหลงเนี่ย ผมไม่รู้จะใช้ทีมอะไรก็คิดไม่ออกเหมือนกันเพราะไม่เคยเล่นไงเสี่ยวไปก็ใส่เป็น1211นะ50,000หมดเลยนะเนี่ย60,000ชิ้นเดียวนะครับก็ไม่เพิ่มอะไรกวางก็อย่างรู้ครับ กระดูกก็ไม่มีอะไรเลยเห็นไหมเป็นคนที่ไม่มีของอ่ะแต่ทำเวลาได้ค่อนข้างเยอะนะครับอยู่ที่57อันนี้57เหมือนกัน มาดูกันว่าใช้แบบไหนยังไงเอาหมูน้อยแล้วกันเนาะดูซิ เริ่มมาเขาใช้แบบไหนนะครับอันนี้ ผมขอดูตามเขาก่อนแล้วกัน เริ่มมาเขาดึงให้ป่อครับ แสดงว่าป่อเขาเนี่ยต้องออกตลอด turn นะเพราะว่าถ้า
海，
ลงหลงไม่ออกปุ๊บ
东西
ป๋อจะออกตลอดการนะ เสี่ยวไปใช้ skill 1ไปทีหนึ่งครับ
海神之
ป๋อเขากลางเลย
浩荡沧海，任我东西，七宝真言
หลง buff speed
必胜。
หมาลมกลางนะครับกลางท่าที่
你的命运
4พี่ตรงกลางโล่เลย แล้วก็ติดเบิ้ลด้วยครับ อันนี้ buff ท่าที่1นะครับ
海神的指引。
ตัวอะไรไม่รู้ลืมชื่อ เหมือนจะมา buff cri นะ อันนี้เปิดกายแท้ครับ แล้วก็ปาดไปเลย เหมือนจะทีมนี้ง่ายนะ มันปาดไปเรื่อยๆอ่ะนะครับปาดไปเรื่อย เห็นไหมตีธรรมดาปาดตีธรรมดาปาด ด่านที่5ก็ยังปาดอยู่เหมือนเดิม คือมันเร็วพอที่จะแซงมอนนะครับ หมาลมมัน เปิดกายแท้มันเร่ง speed ตัวเองครับ อันนี้เหมือนจะมีกระดูกป่าไม่รู้นะ น่าจะมีนะกระดูก8แล้วนะครับ วนไฟบึ้มมาไม่ตายเพราะว่าปีตรงกันไว้นะฮะ แล้วก็ตีธรรมดาตายไป ต่อไปด่านที่9ครับ ก็บึ้มเหมือนเดิม ด่านที่10ก็ปาเหมือนเดิม แลเล่นง่ายดีนะ แลเล่นง่ายเหมือนเขาออโต้หมดเลยนะเนี่ย แต่ที่ผมมองนี่เขาตีธรรมดานะเนี่ย แล้วมันออกหมู่นะ เป็นความสามารถของกายแท้นะครับ มองแทบไม่ทันมันเร็วจัด นะตีธรรมดาแล้วก็ปึ้มไปเลย มีบางครั้งเขาก็ใช้ skill แต่เท่าที่เห็นนะคือตีธรรมดาหมดนะครับ แล้วด่านนี้ยังไงครับ ตีธรรมดาใส่ ทุกไอ้นี่ ตีธรรมดาทุกตัวครับ ไม่มีอะไรครับ ตีธรรมดาเฉย เรียบร้อย ด่านที่16ป๋อนะครับป๋อศาสตร์แตกเลย เพราะว่ากลางอาณาเขตไว้ครับ อันนี้ตีธรรมดา ด่าน18ก็ตีธรรมดา เรียบร้อยหมดครับ นี่ของแทบไม่มีเลยนะ ทุกคน ทำตามได้นะครับ ตีธรรมดาเหมือนกัน ตีใส่ถังซานด้วย ด่านที่20ก็ตีกุยเหมยหรือปีตงตีปีตงครับ แล้วก็ตาย ที่เบสก็ตีธรรมดาเหมือนกัน เรียบร้อยฮะ ด่านสุดท้ายก็เหมือนเดิม น่าจะจิ้มหลงๆ อ๋อเขาปาดเลยครับ แล้วก็จบเลย ง่ายมาก <laughs> แต่ใช้เวลามากกว่า มันจะมากสุดได้แค่57นี่แหละนะครับ ไม่เกิน ไม่น้อยเกินกว่านี้ โอเคนะครับ ทั้งหมดทีมมีแค่นี้ ของผมว่าของเขาไม่เยอะเลยนะ ไม่เยอะเลยนะครับ แต่สามารถทำได้57เนี่ยสุดยอดมากก็จะเป็นประมาณ 51-59 นะกับทีมหมาลม แต่คนนี้ถือว่าเร็วมากเลยนะ57เนี่ยวิธีการตีประมาณนี้ครับ ลองไปปรับปรุงแก้ไขดู ใครไหวทีมไหนใช้ทีมนั้นครับ อย่าไปฝืนมาก เพราะว่ามันจะทำให้คุณใช้เวลามากมากเลย คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสวัสดีคนด้วย บ๊ายบาย